สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้ามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เนาะ การสัญจรพาหนะทางเรือเด้ออยู่ คลองแสนแสบ นี่นะประตูน้ำนี่นะบนสุดท้ายของเรือใหญ่พอเพิ่นจะแบ่งฮะ ถ้าว่าไปหน้านี่นะไปทางหน้านี่นะ ไปทางหน้านี่ละแม่นเรือใหญ่เนาะ คันที่ทั้งกลับไปหลังนี่จะเปลี่ยนเป็นเรือน้อยเพราะว่ามัน คลองมันน้อยลงนะ มาแต่พูดเลยเป็นเรือใหญ่เบิดแล้ว มื้อนี้เช้าๆเวลา 6:30 เนาะ คลองแสนแสบ สะพานเฉลิมโลกเนาะ สะพานเฉลิมโลกนี่สร้างขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2451 แต่พูดน่ะ แต่สงครามโลกครั้งที่สองพูดน่ะ นะเพิ่น อันนี้เรือสิไปหน้า เรือตัวเมื่อกี้หั่น เรามาส่งคนแล้วเราก็สิไปเปลี่ยน กับเรือน้อย อันนี้เรือมาส่งคนเนาะ ก็สิอวยมาเบิ่ง เนาะการสัญจรเบื้องนี้เนาะมี เนาะผู้คนต่าง มื้อเช้าก็มี พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นมาเดินบิณฑบาตเนาะทุกๆวันก็ว่าแม่นล่ะ อันนี้สี่แยกประตูน้ำด้วย สี่แยกประตูน้ำเช้าๆเวลาตอนนี้เวลา 7:10 น.ตอนเช้าวันที่12เดือนกันยายน 2566เนาะพ.ศ. 2023อันนี้โรงแรม อันน่ะอหย่าง โรงแรมอันนั้นโรงแรมอหย่างนี้แหละ อันแพลทินัมพาวิเลียนแต่ว่าเป็นโรงแรมอันนั้นโนวาเทลเนาะ โอ้ที่ อันนี้อามารีโรงแรมอันนั้นใบยอกสองโรงแรมเนาะ แล้วแต่โรงแรมบ่ล่ะนี่ อันนี้ทางยางสกายวอล์กให้แก่ นักเดินทางต่างๆได้ มีความปลอดภัยสูง เนาะ ในการนั้น เดินทางในการย่างเนาะอันนี้เป็นสะพาน เฉลิมโลกที่ปี สร้างมาปี 2451บ่ อันนี้จะเป็นเซ็นเตอร์เวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์เพิ่นมา นี่นะทั้งหน้าเขาเจ้านี่เนาะ อันนี้นะ มีคนนั่นนะ หมายความว่า เป็นแหล่งที่ว่า ท่องเที่ยวแหล่งที่ว่าศูนย์การค้า ตลอดฮอดผู้ที่ว่ามาเดินประท้วงต่างๆสามารถมาอยู่ได้เพิ่นก็ให้ลิขสิทธิ์อยู่ นี่นะเดินประท้วงแต่ว่าบ่ให้กีดกัน การสัญจรเนาะประท้วงกันอยู่เรื่อยๆนะ ของธรรมดานะประเทศที่ว่า ประชาธิปไตยก็ มีสิทธิ์ให้ มาประท้วงเรียกร้องสิทธิต่างๆแล้วแต่ เนาะ นะ กับเพิ่นก็อยู่ด้วยขอบเขตที่ว่าบ่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ นั่นสาธารณะเนาะ เอาสิพาย่างไปพุ่นละบาดนี้ พาย่างไป อันนี้เป็นทางลงไปท่าเรือนี่นะ ทางลงไปขึ้นเรืออยู่คลองแสนแสบ อันนี้เป็นคลองแสนแสบ อันนี้เป็นห้านข้าวแกงโอ้เป็นแต่แซ่บแซ่บ6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาได้กินโลดห้านข้าวแกงห้านนี่นะ อันนี้เป็นห้าน ขายโจ๊ก35 บาท40 บาทอันนี้ข้าวแกงคือกันดี ข้าวแกง หมูปิ้ง ลาบหมู ยามเช้าๆเด้อ7 โมงยัง10 นาทีเนี่ย ตอนนี้7 โมงพอดีแล้ว อันนี้ก็ข้าวกล้องคือกัน ข้าวกล้องมีโอ้มีแนวแซ่บๆข้าวผัดข้าวไข่เจียว เนาะ โอ้มีแนวแซ่บๆ <coughs> รอบไปรอบไปท่านผู้ชม อันนี้ซอยราชดำริ1เริ่มต้นถนนราชดำริ เจ้าก็สิบ่ได้พาย่างไปไกลนี่เนาะเนี่ยเอาฮอดนี่เอาวิวฮอดนี่แล้วก็ นะพอย่างหลายบ่ได้เขาเจ้าก็เป็นโรคประดงภาษาลาวโรค ภาษาไทยเขาเรียกว่าโรคเกาต์เนาะ นี่แม่น ข้าวกล่อง กล่องละ40 บาทเนาะ ข้าวกล่องกล่องละ40 บาทอันนี้หมูทอด หมูทอดข้าวเหนียวนี่จะแซ่บจะแซ่บ ทอดใหม่ๆใหม่ๆ อันนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดแซ่บแซ่บแซ่บข้าวเหนียวไก่ทอด อันนี้ตึกมาร์เก็ต Bangkok สร้างหาก็แล้วใหม่ๆเนี่ย แล้วก็ยังบ่สมบูรณ์ได้ 99.99% นี่ หาก็แล้ววังนี้นะนี่นะใหม่ๆเดือนนี้นี่นะ เบื้องนี้เป็นบิ๊กซีห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเบื้องนี้เป็น เซ็นเตอร์เวิลด์เนาะ อันนี้เป็นสกายวอล์ก ไว้ให้ คนเดินทางเนาะได้ย่างเดินทางย่างสะดวกสบาย ถนนหนทางก็ยังบ่ทันรถยังบ่ทันติดเนาะเพราะเป็นมื้อเช้าๆ 7 โมงเช้าคันสวยแล้วรถติดเนาะนี่แม่น โรงแรมโนวาเทลเนาะ ต่อมาหลังโรงแรมโนวาเทลแม่น โรงแรมตึกใบยอกเนาะใบยอก2ข้างหน้าเขาจะเป็น ซอย ราชดำริ2แสดงว่าเป็นเริ่มถนนราชดำริข้างหน้าจากสี่แยก อันประตูน้ำไปถึง สี่แยกอันศาลาแดงอันนั้น เนาะสี่แยกศาลาแดงหมายถึงศาลาแดงหมายถึง แถวสีลมเนาะ ในถนนราชดำริจาก สี่แยกประตูน้ำไปหาสี่แยก อันสีลม สีลมที่ว่า สี่แยกตัวนั้น ติดกับอันนั้นน่ะ สวนสาธารณะลุมพินีเนาะ คันว่าไฟแดงไฟเขียวแล้วก็รถ วิ่งมาหลายสมควรรู้หั้นแหล้วเนาะแต่ว่าบ่ติดเนาะ มาปกติแต่ว่าบ่ติดคันติดหมายความว่ามันจอดยาวนี่บ่ได้ไปไส ครึ่งชั่วโมงก็บ่ฮอดไสอันนั้นเขาเอิ้นรถติดคันไปแบบพอไปได้อยู่นี่เขาบ่ได้เอิ้นรถติดรถหลายซื่อๆ การสัญจรของรถซื่อๆเดี๋ยวนะจะสิจบลงด้วย บ่อน แลกเงินแลกทองเนาะเงินตราต่างประเทศต่างๆมาแลกอยู่นี่เป็นศูนย์ใหญ่มันจะได้ อัตราแลกเปลี่ยนสูงผู้เฮาถือเงิน ตราต่างประเทศเนี่ยซูเปอร์ริช สีส้มบ่ข้าวย่างเลาะไป ซูเปอร์ริชสีส้มแม่น แลกเปลี่ยนเงินตรา มันมีหลายเด้ ซูเปอร์ริชสีส้มซูเปอร์ริชสีเขียว เนาะ สิพาเลาะ เซเว่นอีเลฟเว่นก็มี ซูเปอร์ริชหมายถึง บอนสามารถแลกเปลี่ยนเงินตราได้เขาคือห้างของซูเปอร์ริช มีซูเปอร์ริชสีส้มแล้วเนาะ มีซูเปอร์ริชสีเขียวซูเปอร์ริชสีแดง แล้วก็ซูเปอร์ริชสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินท่านแหละ แล้วก็มีแครนซูเปอร์ริชอีกว่าใหญ่สุดว่าจะไป นี่ สิได้ยุติลงเท่านี้เด้อโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคน